ช่วง ไส้กรอกอร่อยไว้ใจเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับน้าตุลมีโอกาสดีครับที่ได้เดินทางร่วมกันกับไส้กรอก AFM ที่ได้มาจัดมหกรรมทอดชิมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ มีโอกาสที่ได้พบคุยกับผู้ช่วยประธานกรรมการใหญ่ของ AFM นะครับนั่นก็คือคุณปรีดีสร้างแก้วสวัสดีครับคุณปรีดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทีวีออนไลน์ครับ
ครับครับ อ่าครับเป็นยังไงบ้างครับเอ่อตอนนี้ไส้กรอก AFM กำลังเดินดีมีกำลังใจกันยังไงครับ
คือหลังจากที่เราทำการตลาดมา สิบ กว่าปีแล้วนะพี่ตุลนะ
ครับ
ไส้กรอกตรา AFM
ครับ
นะครับ ไก่อร่อยไว้ใจเรา
ครับ
หรือหมูอร่อยตราพีพ็อกของเรานะครับ
ครับ
คำว่า AFM เนี่ยชื่อนี้นะครับมั่นใจได้ไว้ใจได้เชื่อถือได้
ฮะ ครับ
ในชื่อ AFM
เออครับ
ซึ่งเป็นสินค้าที่ครองใจแม่ค้ามานาน เจ็ด ปีซ้อนครับพี่ตุล
ครับถ้าไม่ครองใจแม่ค้าหมายถึงเอ่อทั้งคนที่เอาไปจำหน่ายบริโภคเอ่อแบบรายเล็กๆรายย่อย
อืม
หรือว่าเอเย่นที่รับของเราไปจำนวนมากในตลาดสดแล้วคนอื่นมาซื้อต่ออีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้เรามีหลักการยังไงครับ
คือหลักการก็คืออย่างนี้นะครับ ผู้บริโภคเขาบอกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาขายแล้วมีกำไร
อ่า ครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
สินค้าดีหรือซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยมันไม่มีมากนะครับพี่ตุล
ครับ
เอ่อมันมีเอ่ออย่างเช่นไก่อร่อยเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่นำการตลาด
ครับ
ขายดีในทุกสินค้าที่ในตลาดสด
ครับเขาบอกไหมครับว่ามันดียังไงไก่อร่อย
ดีขายแล้วมีกำไรซื้อง่ายขายคล่อง
อืม อ๋อ
ขายหมดภายในวันเดียว
โอ้โห
ซื้อใบพันแพ็คสองพันแพ็คเนี่ย
ดีครับ ครับ
ขายหมดภายในวันสองวัน
โอ้โห
อันนั้นเป็นสินค้าถือว่าสินค้าขายดีคือมันขายเร็วไง
ครับเขา
ผู้บริโภคมีความต้องการ
อืม
ขายแล้วมีกำไร
ครับ
คน ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อต่อ
อืมครับ
เด็กหรือผู้ใหญ่ซื้อไปกินวันนี้พรุ่งนี้กลับมาซื้ออีกนั่นเรียกว่าสินค้าขายดีคือมันมันมีการ
โอ้โห
repeat อยู่ ตลอดเวลาหรือทุกวันทุกวันทุกวัน
สำหรับคนที่ยังไม่เคยรับประทานไส้กรอกอร่อยไว้ใจเราเนี่ยนะครับก็ต้องไปหามารับประทานเพราะเป็นอันนี้เป็นพระเอกของ
ครับ
AFM เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
หลายปีมาแล้วที่ครองตลาดเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่บอก
อืม
ผมเองนะครับเวลาเดินทางไป พบกับ ตัดไปเที่ยวตลาดสดหรือว่าไปอะไรเงี้ยผมเจอไส้กรอก AFM อยู่ผมก็จะถามเอเย่นคนขายเขาซึ่งขายเยอะๆนะฮะเต็มๆเลยนะฮะผมก็จะถามเขาเขาก็จะบอกว่าเออจริงๆนะไส้กรอกอร่อยไว้ใจเราเนี่ยขายดีที่สุดแต่ของ AFM เนี่ยขายดีทุกรสชาติอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่รสชาติครับ
โอ้ ถ้านับจริงๆก็ประมาณ ยี่สิบรสชาตินะแต่ว่าสินค้าที่เราขายในในท้องตลาดสดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นไก่แบรนด์ AFM คือไก่เนี่ยมีฮาลาลถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.มีฮาลาลมี จี เอ็ม พี ครบเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ แปดสิบ ไอเทม
โอ้โห
ที่วางขายที่ออก
อื ม อื้อฮือ
ทุกวันเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นหมูอร่อยตราพีพอกประมาณ สี่สิบห้า item
ครับ เอ๊ย มี มีแยกกันด้วยเหรอครับไส้กรอกไก่กับไส้กรอกหมูนี่แยกกันยังไงครับ?
มีฮะ แยกกันครับแยกคนละโรงงานเลย คนละเครื่องจักรคนละโรงงาน
อ๋อ
เพราะสินค้าไก่มันต้องเน้นที่ฮาลาล
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มุสลิม
มุสลิมมุสลิมรับประทานได้
ถ้าเป็นหมูอร่อยตราพีพอกก็จะเป็นคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทางขึ้นมาทางนี้
ครับ
ภาคกลางอีสานเหนือ
ครับ ครับ
นะครับ ภาคกลางตะวันออกตะวันตก
ครับ
ที่ซึ่งเป็นตลาดที่ไม่ใช่มีกลุ่มมุสลิมเยอะ อันนี้สามารถที่จะเราก็ขายไอหมูอร่อยตราพีพอกได้
อืม อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วคุณปรีดีนี่ได้เดินทาง
เราแยก แยกจากกันโดยสิ้นเชิงนะโรงงานเนี่ย
โอ้โฮ
คนละโรงงานเลยนะ
โอ้โฮ
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกันเลย
ครับเพื่อความป้องกันการปนเปื้อน
ครับ
เพราะมุสลิมไม่รับประทานหมู
ครับ เพราะนอกจากนี้เราก็จะมีอาจารย์สุพจน์
อา อา
วังตังเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นท่านคณะกรรมการหนึ่งในนั้นของเอ่อคณะกรรมการกลางอิสลามผู้กลั่นกรองฮาลาล
โอ้โฮโอ้โฮ
มาเป็นที่ปรึกษาของโรงงานเราโรง
ครับ เราให้ความสนใจขนาดนั้นเลยเชียวเหรอครับ?
เออเราให้
อื้อฮือ
ท่านที่เคยกลั่นกรองอ่าเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาของโรงไก่เลยนะ
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคมั่นใจได้ผู้ผู้ผู้บริโภคมุสลิมมั่นใจได้
อืม ครับ
โรงงานเราแยกกัน
อืม
ไม่ปนเปื้อนกันแม้แต่ที่ปรึกษาก็ยังเป็นคนมุสลิม
อื้อฮือ โอ้โฮ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
แล้วก็ลูกน้องผมคนหนึ่งเป็นเซลล์
ครับ
อ่าอันนี้เขานับถือศาสนาอิสลาม
อ๋อ ครับ
มุสลิมนับถืออิสลามผมก็ส่งไปดูแลภาคใต้
ใช่ ครับ โอ้โฮ
นี่มั่นใจได้
ครับ
อันนี้เป็นคนมุสลิมเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ลูกน้องผมที่ส่งไปภาคใต้เนี่ย
เราให้ความสำคัญขนาดนี้กันเลย
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้สำคัญมากเลย ผมก็เลยอยากจะให้ เอ่อ ทุกคนเนี่ยได้ลองก่อน อันนั้น อันนั้นอันดับ หนึ่ง แล้วก็มีหลาย มีหลายรสชาติด้วยกันนะ
ครับ
ผมไปเยี่ยมคุณปรีดีที่โรงงานนะครับ จะเห็นว่ามีการพัฒนาเอาพวกรสชาติใหม่ ๆ มานำเสนออยู่เรื่อย
อืม
คิดกันอยู่เรื่อยว่า
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ต้องเป็นอย่างงั้นอย่างงี้ ไม่หยุดนิ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีการทำมหกรรมทอดชิมไปตระเวนทั่วประเทศเลยเหรอครับ?
ครับทุกภาค
อ๋อครับ
ทุกภาคเลย
ๆ
แม้แต่จังหวัดที่เขาว่ามีเขาถนนหนทางสลับซับซ้อนขึ้นเขา
ครับ <chuckles>
คดเคี้ยวผมก็ไปไปกับทีมงานขายที่ภาคเหนือ
ครับ อืม ครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
ก็ไปสองสามครั้งไปทอดชิมโอ้โหชาวเขาลงมาจากเขามาซื้อมาซื้อแล้วก็เอาไปขายมาชิมซื้อเอาไปขาย
ครับ <chuckles> เออ ครับ โอ้โฮ
อ่าภาคใต้
อา
ที่ว่าอำเภอเบตงนะ
ครับ
อำเภอเบตงเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็เขาเหมือนกันขึ้นไปผมก็ไปกับทีมขายซึ่งเป็นมุสลิมนี่แหละลูกน้องผมคนนี้
ครับครับ
พาเขาพาไปขับตามกันไปขึ้นเขาไปจัดทอดชิ้มที่อำเภอเบตงครั้งหนึ่งเมื่อปีสองปีที่แล้วแล้วก็
โอ ครับ ครับ
พูดถึงก็คือลูกชิ้นไก่ดังโงะ
อืม
ไปจัดทอดชิมครั้งแรกที่อำเภอเบตงเกิดที่อำเภอเบตงขายดีมากตอนนี้ที่ภาคใต้ขายเที่ยวเที่ยวหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ <chuckles> เออ ครับ
ไอ้ลูกชิ้นไก่ดังโงะเนี่ยนะพี่
ครับ ครับ
เอ่อ วันหนึ่งเดี๋ยวโดยเฉพาะวันจันทร์
ครับ
กับวันพฤหัสเนี่ย
ครับ
เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
นะฮะยะลา นราปัตตานีเนี่ย
อา
หมื่นแพ็ค
โอ
ลูกค้าสั่งไปเอเย่นใหญ่สั่งไปสองสามเอเย่นเนี่ยหมื่นแพ็ค
้ ครับ ครับ ครับ
ส่งเข้าไปมาเลเพราะสินค้านี่เรามีฮาลาลเนี่ย
โอ้โฮ ครับใช่
ทำจากไก่
ๆ ยังไงก็ไปได้ทุกที่ที่เป็น
อ่า
อ่า ศาสนาอิสลาม เป็นคนมุสลิมรับประทานเนี่ยนะครับ
ครับ
เขานิยมกันมากเลย ผมดีใจด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ถึงขนาดได้รับความนิยมขนาดนี้แล้ว เราก็ยังไม่หยุดนิ่ง
ไม่อยู่นิ่งฮะ
ยังมีการพัฒนาปรับปรุงรสชาติ แล้วก็ไปเยี่ยมเยือน
ครับ
ไปมห จัดมหกรรมทอดชิมอยู่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเข้มข้น
เช่นที่ผมเอ่ยเมื่อกี้นะ
ครับ
ลูกชิ้นไก่ดังโง่ซึ่งมันขายดีแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็ผู้บริหารของเรากับท่านดรกำจรเนี่ย
ครับ
ซึ่งท่านจบด็อกเตอร์ด้าน food science มาจากอเมริกา
โอ้โฮ ครับ
ท่านก็คิดว่าเอ้ยในเมื่อเรามีลูกชิ้นไก่ดังโง่ขายดีแล้วนะ
ครับ
เราต้องออกเป็นออกซีรีส์หนึ่ง
ครับ
ซีรีส์นั้นก็คือลูกชิ้นไก่ดังโง่สอดไส้น้ำจิ้ม
เออ
ลาวา
หมายถึงว่าพอรับประทานเข้าไปนี่มันมีน้ำจิ้มด้วย แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า
มีน้ำจิ้ม อยู่ข้างในลูกชิ้น
อ๋อ เป็นลาวาไหลลงมาเลยกินไม่ต้องไปหาพวกบรรดาซอสเซิร์สอะไรอีกต่างหาก
อ๋อ อันนี้ทำด้วยยิงด้วยเครื่องจักรนะพี่ไม่ได้ใช่ว่าเอาคนยิงเข้าไปนะไม่ใช่เอาสลิงยิงเข้าไปในไอ้ลูกชิ้นนะ
อ๋อ <chuckles> ครับ
เครื่องจักรที่ทันสมัยจากเยอรมนีเลยนะ
โอ้โฮ คือทำแล้วทำจริง
ทำจริงลงทุนจริง
ทำแล้วต้องหมายความว่าต้องดี ต้องดีที่สุด
อ่า
นะ เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่ขณะนี้โลกเขามีกัน
ครับ ครับ
นวัตกรรมต่าง ๆ เนี่ยนะครับ AFM ทำ ใช่ไหมครับ
แม้แต่ไส้กรอกสอดไส้ ชีสเต็มคำซองเขียวของเราเนี่ย
ชีส อืม ครับ
อันนี้ก็ยังไม่มีใคร เลียนแบบได้เพราะเรายิงเต็มเส้น
โอ้โฮ อื้อฮือ
กัดตรงไหนเจอแต่ชีส
โอ้โฮ <chuckles>
กัดตรงไหนเจอแต่ชีสทั้งเส้น
โอ้โฮ ครับ นี่แหละครับ
นี่แหละ ครับ
แล้วต้องไปหามา แล้วอย่างสมมุติว่าคนที่กำลังถูก lay off ออกจากงานมาเนี่ย
อืม
แล้วเรามีส่วนช่วยอะไรเขาได้ยังไงบ้างไหมครับ?
ถ้าสมมุติว่าท่านที่หรือเอ่อ เอ่อลูกค้าคนไหนหรือว่าคนที่เคยกินไส้กรอก เอ บี เอ็ม แล้วเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ยถ้าท่านถูก
ครับ
lay off จากงาน
ครับ
ว่างงานอยู่บริษัทเลิกจ้างเนี่ย
ครับ ครับ
โทรเข้ามาหาเบอร์ผมได้
อืมอาที่
ซึ่ง
ที่ให้อยู่นี้ขณะนี้ครับๆอา
ที่ให้อยู่เนี่ยอ่า จะขึ้นหน้าจอให้นะ
ขึ้นๆครับ
ก็โทรมาแล้วผมก็จะแนะนำว่าให้ท่านซื้อไส้กรอกตัวไก่อร่อยไว้ใจเราหมูอร่อยตาพี่พ่อเอาไปขายเถอะตอนเช้าๆเนี่ยเอาไปขายตามตลาดนัดตามตลาดสดตามตลาดนัด
อืม ครับ ครับ
ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงตอนเช้า
ครับ
ซื้อไปก็ก็มีกำไรอยู่แล้วเอ่อครึ่งนึงแหละรับรองรับได้เลยเพราะว่าผมเคยไปถามพ่อค้าแม่ค้าในท้องตลาดสดที่เขาตกงานเนี่ย
อา ครับ
ผมก็แนะนำว่าซื้ออันนี้ไปเขาก็ซื้อประมาณสามสิบแพ็คเขาก็ไปขายเขาก็ได้กำไรครึ่งนึง
อืม ครับ
จากเคยซื้อปกติราคาที่ส่งจากบริษัทเราเนี่ยประมาณห้าสิบหกบาทเขาก็ไปขายหกสิบบาทหกสิบสองบาทหกสิบห้าบาทแล้วแต่ เขาก็ก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโทรกลับมาหาผมว่าเออหลังจากที่ผมแนะนำเขาไปแล้วเขาไปซื้อในท้องตลาดสดเขาก็ได้กำไรเขาก็บอกว่าถึงผมจะตกงานแต่ผมก็มีอาชีพทำคืออาชีพอิสระซื้อไส้กรอก
ครับ
AFM ไก่อร่อยไว้ใจเราชีสสดไส้เต็มคำลูกชิ้นไก่ดะโงะหรือแม้แต่ซื้อไส้กรอกหมูอร่อยตราพีพ็อก
อืมครับ
พีพ็อกมันก็จะมีหลาย อย่างนะครับพีพ็อกเช่น
ครับ
ไส้กรอกหนังกรอบพีพ็อกไส้กรอก
อืม ครับ
สอดไส้ชีส
ครับ
เวียนนาหมูพีพ็อก
อื้อฮือ
ก็สอดไส้ชีสเข้าไป
ใช่ครับ
หรือแม้แต่ค็อกเทลที่มีชีสกระจายอยู่ในตัวค็อกเทลหนังกรอบอันนี้ก็ขายดีมาก
ครับ
ครับเขาก็ซื้อไปขาย
เอ่อ AFM ก็มีให้เลือก
ครับ
ทั้งเป็นไก่และก็เป็นหมูแยกโรงงานกันอย่างที่ท่านผู้ช่วย
ฮะ
ผู้ช่วยประธานกรรมการได้พูดถึงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ผมก็ดีใจฮะที่เรามีทางเลือกหลายทางในการรับประทานไส้กรอก ผมชอบมากเลย เป็นอาหารเช้าก็ดีตามโรงแรมนี่เขาไม่สนใจกันเหรอครับ
ครับ
ที่จะซื้อไปเนี่ย
สนใจฮะโรงแรมนี่เท่าที่ปกติเนี่ยเราเราก็ไปต่างจังหวัดเราก็จะนอนตามโรงแรมนะโรงแรมสามดาวบ้างส่วนใหญ่ก็จะสามดาวนะพี่ตุลนะ
ใช่ ครับ ครับ
ตอนเช้าเราเขาเขาก็จะมี
ๆรวมเบรกฟาสต์ด้วยอา
อาหาร breakfast breakfast มันก็จะมีไส้กรอก
ครับ
อ่าไส้กรอกแล้วก็มีไข่ดาวมีขนมปัง
ครับ
บางบางโรงแรมเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ย ผมกินผมรู้เลยว่าเออนี่ไก่อร่อยของ เอ เอ็ม แน่นอน
ของเราทั้งนั้น
ซึ่งเราไม่ไปถามพ่อครัวหรือไม่ไม่ไม่ไปถามกุ๊กนะ
<chuckles> ครับ
เรากินแล้วรู้เลยอันนี้รสชาติของเราแน่นอน
โอ้
เออมันเพราะมันอยู่ใกล้ตลาดที่เราไปทำการจัดกิจกรรมทอดชิมไงเขาก็ไปซื้อที่นั่น
โอ้โฮดีครับ ครับ โอ้โฮครับ
มา ครับ
ก็ถือว่าได้ทำสิ่งดี ๆ เพื่อสังคมและผู้บริโภคมากมายเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เราก็จะมี
อืม
AFM แล้วก็ไส้กรอกหมูพีพอก
ครับ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่ามีสตาร์ตอัปอีกเหรอครับคืออะไรครับ
ใช่ครับ
คืออะไรครับ?
คือเอาอย่างนี้นะพี่ตุลนะหลังจากที่ เอ เอฟ เอ็ม ประสบผลสำเร็จในท้องตลาดสด
ครับ
ห้างแมคโครแล้วก็มีขายแล้วทุกสาขาของแมคโคร
ครับ ครับ
ซึ่งขายในแบรนด์ AFM
ครับ
แล้วก็หมูอร่อยตราพีพ็อก
ครับ
อ่าแล้วก็มีประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเรา เลิกแรกเอ่อตอนตอนแรกเนี่ยเราก็จะออกไปนี้ก่อนไส้กรอกปลาหมึกสายรุ้งแบรนด์ เอ เอฟ เอ็ม ก่อน
ครับ
อันนี้ก็วางขายในท้องตลาดสด
ครับ
ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วทีนี้ ผู้บริหารซึ่งป๋าภักดีคุดทองเนี่ยซึ่งท่านเป็นผู้บริหารสูงสุดของ เอ เอฟ เอ็ม เนี่ย
ครับ
ท่านก็มีความคิด วิสัยทัศน์กว้างไกลวันเถอะ
ครับ
หรือปกติปกติผมจะเรียกป๋าภักดีนะเพราะท่านก็
ครับ
มีความเมตตา พวกผมมากก็เลยนับถือว่าเป็นป๋านะครับ ซึ่งก็มีแนวคิดว่าเอ๊หลังจากที่ประสบความสำเร็จในแบรนด์ เอ เอฟ เอ็ม แล้วเนี่ย ท่านก็ไปคิดอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์สตาร์ทอัพ
ครับ
สตาร์ทอัพเนี่ยฟังฟังแล้วพี่พี่ตูนเคยคุ้นไหม
มัน มัน มันเหมือนกับว่าดวงดาวที่ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อย ๆเรื่อย ๆ ไม่มีวันลง
เออ up
ไม่มีดาว
ขึ้น
มีแต่
อ่า
up up up
อ่าอ่าสตาร์ทอัพ
สตาร์อัป เออ เข้าใจตั้งชื่อครับ
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเอ่อ สินค้าอีกแบรนด์หนึ่ง
ครับ
แต่ผลิตจาก เครื่องจักรนวัตกรรมใหม่จริงๆ
อืม โอ
จากโรงงานนี่แหละ
้ ครับ
ท่านด็อกเตอร์ท่านก็ลงทุนซื้อเครื่องจักรต่างประเทศ
ครับ
เข้ามา
ครับ สตาร์ทอัพนี่เป็นไก่หรือหมูครับ
เป็นไก่ครับ
อ๋อ เป็นไก่อยู่
เป็นไก่ตอนนี้ไก่เลยมีฮาลาล
ครับครับ คือรับประทานได้ทั้งมุสลิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
และก็ศาสนาอื่น รับประทานได้หมดเลยถ้าเป็นไก่
นะ ครับ สตาร์ทอัพนี่ตอนนี้ที่
ครับ
มีวางขายในท้องตลาดสดตอนนี้เมื่อวานนี้ก็จัดชิมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ
ครับ
พี่ตุลก็ไปร่วมด้วยก็คือ
ครับ
เอ่อตัวแรกของเราก็คือไส้กรอกนม พันเกลียว
อื้อฮือ
มีกลิ่นนม
อื้อฮือ
ที่เด็กชอบมาก
อ๋อครับ
มีกลิ่นนมพันเกลียว
ครับ
นะพันเป็นเกลียวเป็นเกลียวอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยพันเป็นเกลียวอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสีนมนะสีชมพู
อืม <laughs> ครับๆนี่ ๆ ครับ ๆ ๆอืม
อ่าแล้วก็ตัวที่สองก็คือไส้กรอก หมึกพันเกลียว
อืม ครับ
ไส้กรอกหมึกพันเกลียวนั้นก็มีกลิ่นของปลาหมึก
ครับ
หอม
อืม
พันเกลียวอย่างนี้เลย
ครับอื้อฮือ
นะฮะ ตัวที่สองแล้วนะ
ครับ
นมพันเกลียว
ครับ
หมึกหมึกพันเกลียวไส้กรอกหมึกพันเกลียวตัวที่สามไส้กรอกไส้อั่ว
ครับ
พันเกลียว
โอ้
กลิ่นรสชาติเหมือนไส้อั่วเลยเครื่องเทศถึง
เฮ้ย โอ้โฮ
หนักเครื่องเทศหอมเครื่องเทศ
อื้อฮือ ครับ
แล้วก็จะพันเกลียวเหมือนอย่างนี้เลย
โอ
นะฮะเหมือนอย่างนี้เลยเขาเรียกว่า
้ครับๆอื้อฮือ
ไส้อั่วพันเกลียวตาสตาร์อัพ
ครับ
แล้วตัวที่สี่ใช่ไหม
ครับ
ตัวที่สี่ตัวนี้มาแรง ไส้กรอกสายรุ้งฮอกไกโด
โอ้ ฟังชื่อก็น่ารับประทานเสียแล้ว ทำไมถึงชื่ออย่างงั้น มันลักษณะยังไงอะ?
มัน ลักษณะก็คือพันเกลียว
ครับ
ฮอกไกโด
ครับ
ฮอกไกโด
ครับ
นะฮะ
มันเหมือนชื่อหมู่เกาะแห่งหนึ่งครับ
สตาร์อัพ พันเกลียวเลยสวยงามมากอันนี้หอมหวานทอดชิมหมูคนมาชิมกันใหญ่ซื้อกันเยอะ
ครับ
ที่ตลาด
เออ
กาญจนบุรี
ครับ ตลาดเอ่อเรียกว่า Red City <chuckles>
ครับ ตลาดเรสซิตี้เออ ครับพี่ตุล
ครับ นี่ก็คือแห่งหนึ่งที่ได้ไปแนะนำ เราไปมหกรรมทอดชิมกันทั่วประเทศอย่างที่บอกนี่ใช่ไหมครับ
อืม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 
ครับ อันนี้เป็น เอ่อ ทั้งหมดทั้ง สาม ยี่ห้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น AFM ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ P-Pork และก็ สตาร์ทอัพนะครับตอนนี้มีพร้อมที่จะจำหน่ายแล้ว
ครับครับ พร้อมที่จะจำหน่ายในเอเย่นทั่วไปตลาดสดทั่วไปทุกทุกภาคแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะมีทีมวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยสตาร์ทอัพเนี่ยทีมวัยรุ่นที่ออกไป
ครับ ครับ
เอ่อไปกับพวกผมนี่แหละก็พากันไป
ครับ อืม
อย่างพวกผมนี่คือเขาเรียกว่ารุ่นพี่แล้วเออ เอฟ เอ็ม
ครับ
รุ่นพี่แล้วก็ก็มีรุ่นน้องตามมาก็ช่วยน้อง
ครับรุ่นพี่เออ อา
พาน้องไป
ครับ
เอ่อพี่ชายตามเดินหน้าน้องก็ตามไปซึ่งเมื่อวานไปจัดกิจกรรมที่ตลาดเลสซิตี้นะครับ
ครับครับ
สตาร์ทอัพก็ขายได้เยอะพอสมควรนะ
ครับ
คนที่มาซื้อเขาก็ชิมแล้วก็ก็พึงพอใจเออชิมแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเขาก็ถามกันใหญ่เลย
อืม <chuckles> ใช่ๆๆใช่ครับ
นี่ครับราคานี้ครับเป็นแพ็คเล็ก
ครับ
ห้าร้อยกรัมครับ
ครับ
ซื้อครบ ห้าแพ็คเราก็แถมถุงผ้า
อ๋อ
สตาร์อัพ
นอกจากเราจะไปททอดชิมแล้วคุณมาซื้อเนี่ยได้ราคาพิเศษ
ให้หนึ่งใบ เออ ครับ
แล้วยังได้ของแถมอีกด้วย
ของของแถมก็คือ
เป็นเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษเป็นถุงสตาร์อัพไง
ครับ อา
แถมเมื่อวานก็มีได้คนไปหลายคน
ครับ ครับ ครับโอ้โฮ
ที่ซื้อ
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นโอกาสเป็นโชคดีของคนที่ได้มาเห็นนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ได้เข้ามาได้ร่วมมหกรรมทอดชิมกับเรา
อืม ครับ
ได้ทั้งถุงผ้า ได้ทั้งอะไร ต่อไปมีของที่ระลึกอะไรจะออกมาเรื่อยๆ
เราก็จะออกมาเรื่อยๆครับ
ครับโอ้โฮ เป็น เป็นของที่เรียกว่าไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไป
ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นส่วนตัวจริง ๆ ไม่ ไม่ได้ไปแจกไล่แจกนะครับ แต่เป็นของที่สมนาคุณกับผู้บริโภคจริง
เออ
ๆ นะครับ
ครับ
ครับ ก็อยากจะให้พัฒนา เรื่องของผลิตภัณฑ์นี้
อืม
แล้วก็ AFM พี พก แล้วก็ Star Up นั้นก้าวหน้าขึ้นเรื่อย ๆนะครับคุณปรีดีมีโอกาสที่จะไปทอดชิมที่ไหนก็บอกน้าตุลนะครับ
ครับครับ ใช่
เราก็จะไปดูร่วมแสดงความ
ยินดีครับ ครับ
ยินดีด้วย แล้วก็ไป
ครับ
ไป ถือโอกาสไปชิมด้วย <laughs> เมื่อวานก็เอาซะอิ่มเลยนะครั้บ
<laughs> โอ
มันกินแล้วหยุดไม่ได้อะ
ครับพี่ตุล อ่าพี่ตุลครับคือ
มันอร่อยจริง ๆ
อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับท่านท่านผู้ชมหรือลูกค้านะครับที่สนใจสินค้าเนี่ย
ครับ ครับ ๆ
นะครับซึ่งแบรนด์สตาร์อัพที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยมีสินค้าอยู่สี่ item นะครับกำลังจะออกมา
ครับ
ห้าหก item กำลังออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ มันเป็นช่องทางการขายอีกแบรนด์หนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าสตาร์อัพเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ มีลูกค้าที่ เป็นเอเย่นต์รายใหญ่ๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจตอนนี้รีบโทรเข้ามาหาเราเลย
อืมอื้อฮือ
ท่านก็จะได้เป็นคนคิวแรกๆเลยที่เราจะไปตัดทอดชิมหน้าร้านเอาสินค้าไปทอดชิมเอาสินค้าไปแจกเอาถุงผ้าไปแจกสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
ครับ อื้อฮือ
ในเวลาที่เราจัดชิมสองเราก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะเป็นหม้อหุงข้าว
อื้อฮือ ครับ
นะครับกาต้มน้ำ
ครับ ครับ
หม้อ อเนกประสงค์หม้อต้มอเนกประสงค์หรือแม้แต่เตาแก๊สปิกนิกเราก็จะมีแจกถ้าซื้อสตาร์อัพเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจจะขายไส้กรอกแบรนด์ใหม่
ครับ อืม เพื่อน อือเออ ครับ
คือแบรนด์สตาร์อัพเนี่ย
ครับ
ในเครือเดียวกับ AFM เนี่ยท่านรีบโทรเข้ามาเลย
ครับ โอ้ ดีจังเลยนะครับ
โทรเข้ามาติดต่อเลยเราจะส่งเร็วไอ้ส่ง ไอ้เซลล์ทีมเร็วอ่ะเขาเรียกทีมเร็ว
อาที <chuckles>
ออกไปหาท่านทันทีเลย
ทีมเคลื่อนที่เร็ว
เคลื่อนที่เร็ว
<laughs> ไป ไปลุยกันเต็มที่เลยนะครับเนี่ยผมดีใจที่ว่า
<laughs> ครับครับครับ
เอ่อ เรามี เอ่อ เอ่อ ผู้ผลิตสินค้าในยุคของโควิดอย่างงี้แล้วไม่ท้อแท้
ครับ
ไม่หมดกำลังใจพร้อมที่จะสู้
ครับ อืม
แล้วก็เดินทางต่อไป นี่ขนาดยุคโควิดเรายังขายดีขนาดนี้
ครับขายดีขายดี
นะครับยิ่งขายดีใหญ่เลย เพราะว่าคนไม่ต้องออกไปนอกบ้านไปซื้อมาเก็บไว้ทาน
อืม เพราะเรามี กิจกรรมต่อเนื่องไง
ครับ ครับ
เรามีกิจกรรมต่อเนื่อง
อืม ครับ
คือเห็นไหมพี่ตูนเขาว่ามีโควิดเนี่ยเราก็การ์ดไม่ตกนะ
อา ไม่ตกๆเราเตรียมพร้อม
การ์ดไม่ตกเราก็ใส่แมสใส่อะไรตลอดเวลามีเจลล้างมือในรถ
ครับๆอา ครับ
พอไปถึงตลาดแล้วก็มีเจลล้างมือมีแอลกอฮอล์ล้างมือ
ถูกต้อง
อ่ามีตัววัดอุณหภูมิ
ครับ ใช่
เอ่อของเราผ่านไหมหลังจากนี้
เออ
เราก็จะมี จัดกิจกรรมไปทั่วประเทศเลย
ครับ
ครับถ้าลูกน้องหรือว่าทีมงานผมไปไหนผมก็จะตามไปเรื่อยๆทำไปทุกงาน
ครับ ถ้าหากว่าผู้สนใจหรือเอเย่นต์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
สั่งสตาร์ทอัพไป
ครับ
แล้วเราก็ยังจะไปส่งเสริมการขายให้ด้วยไปทอดชิมให้
ใช่เหมือนเดิม
ให้คนแถวๆนั้นหน้าร้านของท่านได้ชิม
เลิศ อ่า
ว่ามันมันอร่อยแล้วเราขายหมดแล้วชิมหมดแล้วเดินก็ไปซื้อในร้านของท่านได้นะฮะเหมือนกับเราต่อเนื่องแล้วเราก็เป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับแต่เอเย่นต์ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าขายแล้วขายเลย
ครับ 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 ได้เลย อืม ครับ
ท่านวางเกลื่อนหมดหลายยี่ห้อเต็มไปหมดเลยตาลายไปหมดเลย แต่ผมถามเขาบอกว่าดีที่สุดก็คือ
ครับ
เอ เอฟ เอ็มกับ
ครับ
P-Pork
ครับ
นะฮะต่อไปจะเป็นสตาร์ทอัพอีก
ครับสตาร์ท
ซึ่งเพิ่งออกมาเป็นน้องใหม่นะ
ครับสตาร์ทอัพ
ครับ สตาร์ทอัพจำชื่อนี้เอาไว้เลยนะครับ
จำชื่อนะครับหนึ่งไส้กรอกสายรุ้งฮอกไกโด
อ่า
สองไส้กรอกนมพันเกลียว
ครับ
สามไส้กรอกไส้อั่วพันเกลียวสี่ไส้กรอกหมึกพันเกลียว
ครับ อ่า
มีแต่พันเกลียวคือเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่จริงๆ
โอ้โห
เครื่องจักรต่างประเทศที่สั่งเข้ามาทำโดยเฉพาะ
ครับ แล้วไปดูโรงงานได้โรงงานใหญ่และสะอาด
ครับ
นะครับสะอาดจริงๆเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน
อืม
มีใบรับรองอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะเกี่ยวกับด้านโรงงานของเราก็ผลิตแต่สิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยเอารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีความสุขดีต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับของเราพัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดยั้งก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปรีดีสร้างแก้วนะครับผู้ช่วยประธานกรรมการใหญ่ของ
ครับ ครับ
เอ เอฟ เอ็ม ที่เห็นความสำคัญในการไปเยี่ยมเยือน
ครับผม ครับ
เอเย่นต์ต่างๆนะครับ
ครับ
ช่วยคุยกับแฟนๆก่อนจะลาจากกันวันนี้อีกสักครั้งได้ไหมครับสรุปหน่อย
อ๋อก่อนลาจากกันวันนี้นะครับ
ฮะฮะ
สินค้าตรา เอ เอฟ เอ็ม นะครับมีหลักคิดอยู่ สองสาม ข้อนะครับข้อที่หนึ่ง เอ เอฟ เอ็ม ชื่อนี้เชื่อถือได้มั่นใจได้นะครับ
อืม
เอ เอฟ เอ็ม ชื่อนี้สินค้าตรา เอ เอฟ เอ็ม หรือแบรนด์ตรา เอ เอฟ เอ็ม เนี่ยเชื่อถือได้มั่นใจได้ไว้ใจได้เรื่องคุณภาพและราคาหลักคิดของผู้บริหารของเราเนี่ย
ครับ
ในเมื่อเราผลิตสินค้าออกมาแล้วเนี่ย
อืม
คือมันมีหลักอยู่สามอย่างนะครับหนึ่ง
ครับ
โรงงานอยู่ได้
อืมครับ
สองลูกค้าอยู่ได้
ครับ
ลูกค้าเอเย่นต่างๆหรือลูกค้าต่างๆอยู่ได้สามพนักงานอยู่ได้
อืม
โรงงานอยู่ได้ก่อน
ใช่
พอโรงงานอยู่ได้ปุ๊บผลิตสินค้าออกไปลูกค้าต้องอยู่ได้อยู่ได้ยังไงเราต้องไปจัดชิมช่วยส่งเสริมการขายหน้าร้านเมื่อสั่งสินค้าเราไปแล้วเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าเราตามไปจัดส่งเสริมการขายก็คือไปจัดชิมมีรางวัลไปแจกไปทอดไปชิมไปจัดกิจกรรมให้
อืม ครับ
อันนั้นลูกค้าสบายใจได้ว่าเราไม่ทอดทิ้งท่านแน่นอน
อืม
สามพนักงานอยู่ได้
ครับ
ในเมื่อโรงงานอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้พนักงานต้องอยู่ได้ด้วย
ครับอืม
สามองค์ประกอบหลักใหญ่ๆที่เราเน้นหลักคิดของผู้บริหารสูงสุดเนี่ยครับพี่ตุล
อันนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่พี่ที่พี่สนใจจริงๆคือท้ายของข้อสองที่คุณปรีดีบอกเมื่อสักครู่นี้
อืม เราไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายกลางรายเล็ก
อืม แหมอันนี้ประทับใจ
เราจะไปจัดทอดชิมจัดกิจกรรมหน้าร้านให้ท่าน
ครับครับ
ถ้าท่านติดต่อมา
ครับ
เราจะรีบไปทันที
และ อ่าถ้าท่านเป็นเอเย่นที่จำหน่ายไส้กรอกอยู่ในตลาดสดต่างๆนะครับ
อ่า อืม
เอ่อฟังคำนี้ไว้นะครับเราจะเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันแล้วต่อไปนี้เราจะไม่ทอดทิ้งคุณมีอะไร
เออถูกต้อง ครับ เราพี่น้องกันเราครอบครัวเดียวกัน
อยากจะให้ไปทอดชิมเมื่อไหร่โทรหาคุณปรีดี
โทรมาได้เลย
ตามเลขที่นี้หรือคนที่กำลังเอ่อตกงานอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองจะเป็นเสริมหรือจะเป็นหลักไปเลยในที่สุดก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้
ครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่คุยกัน
ครับ
คุณปรีดีเนี่ยมีลักษณะบุคลิกที่ปีความเป็นกันเองกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ชอบที่จะคุย
ครับ
นะฮะอยู่นิ่งไม่ได้ต้องคุย คุยคนโน้นคนนี้ใครโทรมานะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเขาโทรมาเถอะครับคุณปรีดีจะคุยแล้วก็จะแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตของท่านนะครับเอาละครับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณปรีดีสร้างแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่ตูนครับ
และเราก็จะได้
ขอบพระคุณครับท่านผู้ชมครับ
คุยกันอย่างนี้บ่อยๆนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
เอ เอฟ เอ็ม เย้เอ เอฟ เอ็ม เย้ เอ เอฟ เอ็ม เย้ ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา